แนวโน้มปีหน้าบัดนี้ แนวโน้มปีหน้าหมอลำมันสิเปลี่ยนไปหลาย หมอลำจะเปลี่ยนไปเยอะมาก ด้วย หนึ่ง เทคโนโลยี สอง โซเชียล สาม นวัตกรรม สี่ ทุน ห้า บุคลากร หก ความคิดวิสัยทัศน์ ความร่วมมือ อีหยังหลายๆ อย่าง มันจะเปลี่ยนทิศทางของวงการหมอลำไปเยอะเหมือนกัน ก็รอติดตามดู คนที่ไม่มีวงหมอลำอาจจะมีวงหมอลำ เพราะว่าหยัง เพราะว่าพอมันมีธุรกิจของเฮียหน่อยเข้ามาปั๊บ มันมาซัพพอร์ตให้กับวงหมอลำเนี่ย มันก็ตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากมีวงหมอลำได้เลยอะ จังซี่แหม หรือว่าเป็นวงหมอลำที่แบบว่าบ่มีอุปกรณ์ บ่มีอุปกรณ์เจ้าของ บ่มีเวทีของเจ้าของ มีแต่ฉากกับป้ายชื่อกับไปเดียวนะ ไปได้เลย แล้วก็หมอลำไปเจอกันรับงานได้ มันจะย้อนกลับไปเมื่อ 20-30 ปีที่แล้ว มันเป็นแบบนี้ สมัยแต่ก่อนก็แบบนี้ล่ะ สมัยนี้ก็มีอยู่ แต่ว่ามันยังไม่ มันเห็นภาพชัดเจนอยู่ แต่มันจะเป็นหมอลำขนาดกลางและขนาดเล็กอยู่ที่ทำแบบนี้ แต่ว่าอันนี้มันเป็นหมอลำวงใหญ่ เวทีก็ใหญ่ ระบบแสงสีเสียงแบบมาตรฐาน มันจะมาซัพพอร์ตให้กับวงหมอลำที่ทุนน้อย วงหมอลำที่บ่มีศักยภาพในการที่จะไปลงทุนเวทีแสงสีเสียง คือมันมาเป็นแพ็กเกจเลย เอาแต่หมอลำไปสวมเนี่ยสิเนี่ย ไอเดียดีมากเลยเนาะ รูปแบบเนี้ยมันเหมาะสำหรับวงหมอลำต่อไป ถูกต้อง สมัยก่อนก็เป็นแบบนี้ สมัย คือแบบเนี้ย แบบที่เฮียหน่อยมาน่ะ มันเหมือนหมอลำ มันเหมือนสมัยแต่ก่อน ยุคก่อน บ่ว่าสิเป็นหลายๆ วง แก่นนครก็เคย โอ้ย หลายคณะเด้ ที่เป็นแบบนี้หลายคณะอยู่ที่ผ่านมาในอดีต เป็นแบบนี้คือมีนายทุนมาลงทุน บ่ว่าสิเป็นไทยกันเอง วาทศิลป์ จังซี่แหม หรือหลายคณะ แล้วก็ประสบความสำเร็จ แต่เทคโนโลยี นวัตกรรม หรือกาลเวลามันเปลี่ยนแปลงไป มันก็เปลี่ยนไปตามกาลเวลาเนาะ ผู้เป็นเจ้าของมันก็แก่ก็เฒ่า เพราะว่าบ่มีผู้ใดสืบทอดจังซี่แหม คือจั่งบ้านพักทำใจจังซี่แหม คือจั่งสยามธุรกิจบันเทิง คือจั่ง EVS คือจั่งราชบุตรสเตอริโอ แล้วก็หลายๆ คนที่เป็นธุรกิจแนวหมอลำเนาะ มันก็ล้มหายตายจากไปตามกาลเวลาด้วยอายุ เทคโนโลยีมันเปลี่ยน นวัตกรรมเปลี่ยน สังคม เศรษฐกิจ การเมืองเปลี่ยน มันก็เปลี่ยนไปตาม บาดนี้ พอยุคนี้ปั๊บ เฮียหน่อยเข้ามาเนี่ย ที่จริงคนที่ทำธุรกิจหมอลำนี่มีหลายเจ้านะ บ่ว่าสิเป็น EVS บ่ว่าสิเป็นท็อปไลน์จังซี่แหม เขาเจ้าบ่เฮ็ดเนาะ แต่เฮียหน่อยกลับมาทำจังซี่แหม มันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่เขาว่า มันก็ดีเด้ สมมุติว่าข่อยเป็นหัวหน้าวงอยู่แล้วเนี่ย ข่อยบ่มีอีหยังเลยเนี่ย ไม่มีอะไรเลย แต่ว่าเฮียหน่อยเข้ามา support ทุกอย่าง เข้ามา support เวทีแสงสีเสียงแดนเซอร์นักดนตรีคอนวอยมาเบ็ดเสร็จเลยคอยมีพระเอกนางเอกตลกที่เป็นวงเดิมอยู่ เนาะก็เอิ้นกันมาตุ่มกันมาก็ออกรับงานได้โดยมี backstage หรือว่าของเฮียหน่อยเนี่ยเป็นคน support ให้ทุกอย่าง แล้วก็เอาตัวหมอลำไปมันก็ไม่ต้องแบกรับภาระอะไร เพราะว่ามันสู่วงใหญ่ที่มีทุนมาได้ หรือว่าวงใหญ่ที่ไม่มีทุนก็มาทำแบบนี้ก็ได้คือกันแต่ว่าอันเนี้ยมันไป support ให้เพิ่นไปร้องเริ่มต้นกับรัตนศิลป์สมมติว่า คือไอเดียเขาเจ้าก็ดีเนาะสมมติว่าที่เราไม่เห็นมีรัตนศิลป์หนูพาน แล้วก็อีกวงหนึ่งยังไม่รู้ อาจจะไม่ใช่นกยุงทองก็ได้เพราะว่านกยุงทองยังไม่ตอบรับ นกยุงทองยังไม่ตอบรับหมายถึงว่าบ่ตอบรับเพราะว่าลิขสิทธิ์ของนกยุงทองไม่รู้ว่าอยู่ที่ใครตอนนี้ครูอาจารย์สุริยนต์สนธยาเพิ่นเสียชีวิตแล้วรัตนศิลป์เพิ่นอาจจะเอาแบบนี้ก็ได้รัตนศิลป์อาจจะไปกับเฮียหน่อยก็ได้เพราะหนึ่ง รัตนศิลป์อาจจะ เขาเจ้าอาจจะอิ่มโตรัตนศิลป์อาจทำวงอาจจะอิ่มตัว คำว่าอิ่มตัวคือเขาเจ้ามีทุกอย่างแล้ว แต่ว่าความเป็นวงหมอลำมันต้องคงไว้ในความคิดของข่อยเด้เขาคิดว่ารัตนศิลป์อาจจะเอาแบบนี้ไป บ่ต้องมานั่งหาอาจารย์นักดนตรีบ่ต้องมานั่งหาคอนวอยบ่ต้องมานั่งเฮ็ดเวทีใหญ่บ่ต้องมาเฮ็ดเวทีระบบเสียงสีเสียง รัตนศิลป์มีอะไรมีรถบัสมีรถคอนวอยมีอุปกรณ์มันอาจจะเอาอุปกรณ์ที่มันมีอยู่ มาสวมใส่กันเพราะต่อไป เฮียหน่อยจะทำประมาณ 2-3 เวทีคือรูปแบบของเฮียหน่อยอ่ะมันจะมีประมาณ3ชุด 3ชุดคอยตามที่เขาสัมภาษณ์มาได้รูปแบบของเฮียหน่อยทำจะมี3ชุดเพื่อ support ให้กับวงหมอลำ3คณะ3คณะ เนี่ย คือชุดมีไฟแสงสีเสียง อาจจะเหมือนกันกับเวทีตอนนี้ที่มีอยู่ 1 support ให้กับรัตนศิลป์บัดนี้ ในสิ่งที่เขาสัมภาษณ์มาคือรัตนศิลป์มีอะไรเนี่ยอาจจะมีไฟอยู่แล้วอาจจะมี เครื่องเสียงอยู่แล้วหรืออาจจะมีอุปกรณ์ทุกอย่างเอามา mix ใส่กัน เนาะหนูพานวิเศษศิลป์มีอะไรมีไฟมีจอแล้วก็ปรับปรุงให้มันได้มาตรฐานเวทีใหญ่แล้วมา mix ใส่กัน บัดนี้รายได้สิแบ่งแบบใด รายได้จะแบ่งแบบไหนเช่นหมอลำก็ได้ค่าตัวนักดนตรีก็ได้ค่าตัวคอนวอยก็ได้ค่าตัว เวทีแสงสีเสียงเป็นของใครก็ได้ค่าเช่าได้อะไรไปมันได้ค่าเช่าหมดเหมือนหมอลำสมัยเนี่ย หมอลำหนึ่งวงเนี่ย คือจั่งหมอลำ สมมุติว่าข่อยเป็นเจ้าของวงคณะเพชรแตดแหล่เนาะ เพชรแตดแหล่นี่ ข่อยบ่มีอิหยังเลยเด้ มีแต่ชื่อวง เพชรแตดแหล่ ข่อยมีแต่ชื่อวงเด้ เขาก็ไปเช่าเวทีแสงสีเสียงของช่างไพมา ช่างไพอาจจะมีแต่ว่ารถเวที อาจจะไปเช่าไฟมาจากเจ้าอื่น อาจจะไปเช่าอุปกรณ์มาจากเจ้าอื่น เอามารวมกันมารับงานให้กับเพชรแตดแหล่ของข่อย นักดนตรีอาจจะมาจากจุดนี้ แดนเซอร์อาจจะมาจุดนี้ แล้วมารวมกัน หมอลำก็เอิ้นหากัน มารวมใส่กันเป็นหมอลำ เป็นหมอลำคณะหนึ่งวงจังซี้แหม รายได้ค่าใช้จ่ายเขาก็แบ่งไป คอนวอยเด้อ นักดนตรีเด้อ แดนเซอร์เด้อ ไผอีกล่ะ ค่าชุดเด้อ ฝ่ายคอสตูมเด้อ จังซี้แหม ก็แบ่งเหลือเท่าไหร่ก็ถ้าหุ้นกันก็มาแบ่งกัน จังซี้แหม เขาว่าอุปกรณ์ทุกอย่างที่เขาเจ้าเช่ามาเนี่ย มาเป็นทีมน่ะ มันก็ถูกเป็นค่าใช้จ่ายของแต่ละคนละคนอยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่เขาคิด เขาว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้ มันก็เหมือนสมัยก่อนเนี่ย หมอลำ มีแต่หมอลำ แต่ไม่มีเวที ไม่มีคอนวอย ไม่มีแสงสีเสียง ไม่มีเครื่องเสียง มันก็เกิดการเช่า มันจะย้อนกลับมายุคนี้อีก ในรูปแบบนี้เขาว่า เออ มันก็ดีนะ มันก็ดีสำหรับหมอลำที่บ่มีทุน มันไม่สามารถสู้ทุนใหญ่ได้ คำว่าทุนใหญ่หมายถึง ระเบียบเขาเจ้าก็ทุนหลาย เขาเจ้าเป็นหมอลำเก่าเนาะ ระเบียบ ประถม สาวน้อย ใจเกินร้อย ศิลปินผู้ไทย คำผุน หมอลำกลุ่มนี้เขาเจ้าทุนหลายอยู่แล้ว เขาเจ้าเฮ็ดวงใหญ่ทุนหลาย หมอลำที่จะเกิดใหม่ หมอลำที่จะทำใหม่ หมอลำที่อยู่ในตำนาน มันก็สู้วงใหญ่ไม่ได้ เพราะเขาทุนใหญ่ หมอลำจั่งน้อยๆ เสีย ก็สามารถอัพตัวเองขึ้นไปใหญ่ได้ เวทีใหญ่ ฉากใหญ่ ระบบแสงสีเสียงใหญ่ มันจะง่ายขึ้น เออ ข้อยคิดว่ามันสิง่ายขึ้น แต่ว่าง่ายในส่วนทำโปรดักชัน แต่มันจะยากในการสร้างแบรนด์ สร้างแบรนด์จะยากมากในโลกโซเชียล ในการสร้างแบรนด์จะเหนื่อยหน่อยกับหมอลำตั้งใหม่ สิเมื่อยกับหมอลำตั้งใหม่ แล้วก็เสียใช้เวลา ต้องมีตัวหลักตัวยืน พระเอกนางเอกศิลปิน นั่นล่ะ หัวหน้าบอยเนี่ยประสบความสำเร็จ บอสโจประสบความสำเร็จในยุคนี้นะ ในยุคนี้คนที่ประสบความสำเร็จแล้วเห็นเป็นภาพที่ชัดเจนก็คือ หัวหน้าบอย ศิริชัย บอสโจ อันนี้สำหรับวงใหญ่นะ วงใหญ่ วงน้อยวงกลางเนี่ยบ่ได้เว้า เว้าถึงยกตัวอย่างมาว่า วงที่ประสบความสำเร็จที่ตั้งวงมาและประสบความสำเร็จก็คือหมอลำใจเกินร้อย 5 ถึง 6 ปีเราเห็นภาพเลยว่าใจเกินร้อยนี่ประสบความสำเร็จในปีที่ 6 เข้าสู่ปีที่ 6 เนี่ย บอสโจก็เข้ามาอยู่ในช่วง 59 60 ก็ผ่านมาเนี่ย 5-6 ปี มาไล่เลี่ยกันกับหัวหน้าบอย ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ มันระยะเวลาในการตั้งวงมันประมาณนี้แหละ ที่เขาเจ้าเป็นคนรุ่นใหม่ คนรุ่นใหม่ แนวคิดใหม่ ไอเดียใหม่ มาพร้อมกับนวัตกรรมใหม่ๆ มันมาประจบกันพอดีเลย นั่นล่ะ บาดนี้ต่อไป หมอลำคณะน้อยๆเนี่ย ขนาดเล็กขนาดกลางไม่มีทุน บ่สู้เขา บ่สู้วงใหญ่ ก็ต้องอาศัยเฮียหน่อยเนี่ย เป็นฐานให้ มีอุปกรณ์ ขอมีเวทีใหญ่ ขอมีเวทีใหญ่ ขอมีเครื่องเสียงเป็นมาตรฐาน ขอมีไฟเสียง เสียง พร้อมเต็มรูปแบบ มีชุด มีอะไร มีแดนเซอร์ มีนักดนตรีทุกอย่างเบ็ดเสร็จเลย จบ เอาหมอลำมา เอามาซ้อมใส่กัน เอามาซ้อมใส่กัน เอาตลก เอาอะไรมาซ้อมใส่กัน เป็นงานโชว์ มีสคริปต์ใหม่ สิเต้ยแบบใด สิเล่นลำเรื่องใด สิโชว์เพลงใด สิเอาชุดแบบใด ถ้าให้จะวิจารณ์รัตนศิลป์ รัตนศิลป์เนี่ย เคยวิจารณ์มาหลายรอบแล้ว แล้วกะ รัตนศิลป์นี่มีข้อดีเยอะมาก เพียงแต่ว่างานโปรดักชั่นของรัตนศิลป์ มันบ่สู้ระเบียบประถม บ่สู้สาวน้อย บ่สู้ใจเกินร้อย ตอนเนี้ยเฮียหน่อยเข้ามาปั๊บ เอาโปรดักชั่นเข้ามา โปรดักชั่นงานแสดงงานโชว์ ให้มันเทียบเคียงกับสาวน้อยใจเกินร้อย ปฐมระเบียบ เนี่ย รัตนศิลป์กำลังปรับตัวเอง ฤดูกาลหน้า ถ้าเบิ่งเด้อ ถ้ารัตนศิลป์ยังทำกับเฮียหน่อยไปแบบนี้ รัตนศิลป์จะกลับมา จะกลับมาแน่นอน อีหลี เพราะหยัง เพราะเขาเคยบอกไว้ว่า รัตนศิลป์มีของดีเยอะมาก รัตนศิลป์เปรียบเสมือนเพชร เปรียบคือจั่งเพชรเลย เพชรมันอยู่ในตม มันมุดในขี้ตม เพชรอยู่ในตม ตอนนี้กำลังถูกดึงเพชรขึ้นมา เอามาล้าง เอามาขัดใหม่ แล้วก็เอาไฟส่อง แล้วก็จะเห็นความแวววับของรัตนศิลป์ จั่งถ้าเบิ่ง คำนี้เขาเคยบอกกับเสียงอีสาน เขาว่าหมอลำสองคณะนี่คล้ายๆกัน คล้ายๆกันคือมีของดีอยู่ในตัว เพียงแต่ว่าเป็นเพชรที่ไม่ถูกเจียระไนเนาะ แล้วรัตนศิลป์กับเสียงอีสานคือกัน คือกัน ถ้าทำก็ทำเป็นโมเดลเดียวกันเลย ไม่ต่างกัน คือกัน แล้วกะ ถ้ารัตนศิลป์เป็นแบบนี้นะ ปีหน้ารัตนศิลป์งานสิหลาย คิวงานจะเยอะ เพราะอะไร สมมติว่ารัตนศิลป์มาปรับปรุงใหม่เป็นโปรดักชั่นใหม่ในรูปแบบของเฮียหน่อยเข้าไป หนึ่ง รัตนศิลป์ก็จะไปกับพระประแดงโปรโมชั่น คิวงานสิหลาย อย่างน้อยไม่ต่ำกว่า 50 คิวงานมีอยู่แล้ว จั่งถ้าเบิ่งบ่เชื่อข้อย คือหมอลำมันต้องคู่กับผู้จัดแหม หมอลำสมัยนี้อะ มารองานเจ้าภาพอย่างเดียวไม่ได้ หมอลำต้องคู่กับผู้จัด กอดขาไว้เลยค่ะ กอดขาผู้จัดไว้เลย ถ้ารัตนศิลป์มาทำแบบนี้นะ ปีหน้ารัตนศิลป์เขาว่าเป็น 100 คิวงานอะ จากนี้ไปหาเปิดฤดูกาล แล้วก็หลังปีใหม่ไปอีก ก็ไม่ต่ำกว่า 50 ก็เป็น 100 แล้วก็งานเจ้าภาพอีก เขาว่ารัตนศิลป์บ่ต่ำกว่า 150 ถ้าเบิ่งเด้อ บ่เชื่อข้อย ถ้าเบิ่ง เพราะอะไร เพราะรูปแบบนี้มันขายได้ หนึ่งขายได้ ดนตรี ไฟแสงสีเสียง งานโชว์ ถ้ามันตอบโจทย์คนสมัยใหม่น่ะ เขาว่ามันขายได้ หมอลำนี่เปลี่ยนตามยุคสมัย บางคนสิว่า เอ้ย บ่เปลี่ยนเพราะนายทุน เพราะหยัง นายทุนก็เอาเทคโนโลยีเข้ามาอยู่ดี เอานวัตกรรมอยู่ดี อีหลี สาวน้อยใจเกินร้อย ปฐมระเบียบ ถ้าเขามีทุน เขาก็จะไปซื้อเทคโนโลยีเข้ามา ซื้อนวัตกรรมเข้ามา ซื้อความทันสมัยเข้ามา ชุดแดนเซอร์เขาก็จ้างครูมาทำ มันก็ไม่ต่างกัน แม่นว่านายทุนสิมา เขาต้องอาศัยหมอลำอยู่ดี มันไม่ได้เปลี่ยนไป เปลี่ยนบ่เปลี่ยน เปลี่ยนไม่เปลี่ยนมันอยู่ที่วงการหมอลำ ว่าสิเปลี่ยนบ่ จะเอาแบบไหน วงการหมอลำจะเอาแบบไหน จะเอาแบบนวัตกรรมเข้ามา เช่น เวทีแสงสีเสียง เอาแบบเนี่ย เพิ่มมา เอาเทคโนโลยีเข้ามา แสงสีเสียงคือเทคโนโลยีเอาเข้ามา นวัตกรรมเอาเข้ามา ความทันสมัยงานโชว์ เขาก็ไปเลียนแบบมาจากนู่นแหละ งานโชว์ที่อยู่ในอากาซา ทิฟฟานี่ อย่างเขาก็เอาเข้ามา ของต่างประเทศก็เอาเข้ามา มันเป็นการเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยของวงการหมอลำไง เป็นหยังหมอลำถึงต้องใส่เวทีคอนวอย ถึงแต่เวทีแบบว่าเขาเรียกว่าเวทีโครงสร้างนั่งร้านอ่ะ เป็นหยังคือบ่ใส่เวทีแบบเก่า เป็นหยังหมอลำถึงต้องไปใส่ชุดลิเก มันก็เปลี่ยนไปตามยุคสมัยเนี่ย ตามสมัยนิยม คนนิยมสำแบบใดเขาก็เปลี่ยนตาม ทำไมหมอลำต้องมีตลก เพราะเลียนแบบกับวงดนตรีลูกทุ่งภาคกลางไงสิแหม หมอลำเนี่ย พอมาถึงจุดจุดหนึ่งอะ หลาย มันเป็นช่วงเกือบ 10 ปีนะ ประมาณปี 57 58 ตอนนั้นก็เปลี่ยน ตอนนั้นเปลี่ยนเพราะอะไร เปลี่ยนเพราะครูโบ ปีนั้นเปลี่ยนเพราะครูโบ ครูโบเอาชิงช้าสวรรค์เข้ามาเปลี่ยนให้ศิลปินภูไท หมอลำก็เริ่มขยับตาม ศิลปินภูไทจ้างครูโบ เอารูปแบบครูโบ เอาชิงช้าสวรรค์เข้ามาปั๊บ ทำให้วงการหมอลำเปลี่ยน เริ่มเปลี่ยนตามงานโชว์รูปแบบของภาคกลาง ตามงานโชว์ของวงดนตรีลูกทุ่ง คือเว้าถึงยุคนี้เนาะ บ่ได้เว้าถึงยุคพุ้น ยุคที่ย้อนกลับไปเมื่อเกือบ 10 ปี เริ่มจากศิลปินภูไท จากนั้นปั๊บ วงอื่นก็ค่อยปรับตาม ปรับตาม ปรับตาม ซุมื้อนี้ไม่มีใครแอนตี้เรื่องว่า โอ๊ย ชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์ ตอนนั้นคนแอนตี้ว่าหมอลำทำไมต้องเป็นชิงช้าสวรรค์ เอาไปเอามาหมอลำเปลี่ยนไปตามวงดนตรีลูกทุ่งภาคกลางหมดเลย หรือว่าชิงช้าสวรรค์ สังเกตบ่ เราอาจจะลืมไปก็ได้ เราอาจจะลืมไปว่า โอ๊ย ยุคนึง อ่ะ ปีนั่น ปีนั่น เขาเคยแอนตี้ชิงช้าสวรรค์ เพราะหมอลำเอาชิงช้าสวรรค์เข้ามา ช่วงที่มันเปลี่ยนผ่านน่ะ คนจะแอนตี้อยู่แล้ว คนจะ โอ๊ย มันบ่แม่นหมอลำเอามาหยัง มันบ่แม่นหมอลำเอามาหยัง แต่สุดท้ายแล้ว มันก็ต้องปรับต้องเปลี่ยน เพราะอะไร หมอลำมันเล่นให้ทุกภาคให้คนชมได้ ภาคกลางกะเบิ่งได้ ภาคเหนือกะเบิ่งได้ ภาคใต้กะเบิ่งได้ หมอลำเลยต้องปรับไง หมอลำบ่ปรับ ไผสิจ้างบัดเนี่ย ก็บ่มีผู้ใดจ้างแล้ว ก็อยู่จั่งซั้นแล้ว เพราะหมอลำเป็นหยังคือต้องเอาเพลงโชว์ของอินดี้มา ต้องเอาเพลงโชว์ของภาคกลางมา ต้องเอาเพลงโชว์ของลูกทุ่งมาใส่ การขายหมอลำ 100% เนี่ยมันขายไม่ได้ เหมือนบอสโจเคยพูดว่า ถ้าสิให้ข้อยไปลำเป็นหมอลำเพลินแบบเก่าๆ เขามี 50 งาน แต่ว่าเขาเป็นหมอลำเพลินวาไรตี้ หมอลำเพลินประยุกต์สมัยใหม่เนี่ย แบบเนี้ย มี 150 งานเนี่ย ถ้าเราเป็นเจ้าของวง เราจะเอาอะไรระหว่าง 50 แบบเก่ามี 50 งาน แบบใหม่มี 150 งาน บอสโจถามว่า จะให้ผมเลือกแบบไหน ระหว่างแบบเก่ากับแบบใหม่ แม่ใหญ่หันมาก็เอาแบบใหม่แล้ว สมัยนี้เนาะ แรงงานทุกคน คอนวอย นักดนตรี แดนเซอร์ ทุกคนคืออาชีพ เขาไปหาเงินหาคำหาทอง สิแบบว่า ไปเป็นหมอลำ บ่มีค่าจ้าง บ่ได้ค่าจ้าง เขาก็บ่อยากอยู่แล้ว ทุกวันนี้ ขี้ก็เสียเงิน เยี่ยวก็เสียเงิน 5 บาท 10 บาท อาบน้ำก็เสียเงิน เข้าเซเว่น เงินเท่านั้นเลยอ่ะ แม่นบ่ซั่นเอา ฉะนั้นแล้ว ทุกคนที่มาอยู่ในวงการหมอลำมันคืออาชีพ มันคือแหล่งที่มาของรายได้ ย่างเข้าเซเว่นนี่ บ่มีเงินก็ย่างเข้าแล้วก็ย่างออก ไปตากแอร์ซื่อๆ บ่ คือจั่งใด <laughs>